เป็นโปรดิวเซอร์ เอง
ไม่อาจ อร่อยไหมคะติ๋ม มองหน้าหน่อยอร่อยมากอร่อยมากมากเลยใช่ไหม
อร่อยอร่อย
นี่คือสาเหตุของความอร่อย อันนี้นะคะ
แห้งมาก
ซึ่งมันจะหมดแล้วตอนแรกก็มีจานพูนๆเพื่อฝีมือของสองสาวติ๋มและพี่เพนนี
งั้นแหละ
่ จริงเหรอไม่ค่อยอร่อยเลยใช่ไหมอ้าว
กินไปงั้นแหละไม่ค่อยอร่อยเลย หน้าตาพยายามเคี้ยวจะรู้ว่าอร่อย พยายามกินมากเลยเนี่ย กินด้วยความเสียดาย
ใช่ไหม
กลัวของเสีย
เฮ้ยไม่ใช่พี่
กลัวเสียของเสียคนดีกว่าเสียของ
เฮ้ยไม่
อันนี้ก็พี่ยูกำลัง
ลุง จะใส่ทำไมโอ้โห
เก็บภาพจึ๊กจึ๊กอยู่ ว่างๆก็ถ่ายรูปซะจึ๊กจึ๊ก อันนี้ทำอะไรคะเก็บเป
แอง
แหงเลยต้องเก็บของ
ที่แบบพยศ
หรอ
ผู้ชายเก็บ พวกไปสามรอบฝนจะตกนะ
ฝนมาแล้วค่ะ อันนี้ทำอะไรคะ เก็บหม้อ ต้มน้ำ
หม้อพิเศษ เป็นคนรักหม้อ คนรักหม้อ
หน้าอย่างเงี้ยหน้าพิรุธนี่นะคะ เก็บหม้อนะคะ นี่คือหม้อใบนี้หม้อใบจิ๋ว
นะดูนะไปกินนะ ร้อนนะ
อันนี้เขาเหมือนนักร้องวงซิลเลยอ่ะ คนเนี้ย
กินเยอะพอกัน ถึงความจริงแล้ว
แต่ละคนก็กำลังเก็บของเตรียมเก็บของกลับ เพื่อรอให้ฝนมาไล่นะคะเวลากลับออกเดินทางคือบ่าย 3 โมง นี่ก็จะเป็นวงเล่า
ว่าเราสั่ง
ใช่ นี่จะเป็นวงเล่านะคะ นี่จะเป็นเจ้าของโทรศัพท์ หล่อหล่อมาก เจ้าของโทรศัพท์โอเคจึ๊ก